เต้นดีๆนะตกเวทีนะ อ่า เต้นแล้วเต้นนะ อ่าหยุด อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะของรางวัลก่อนก่อนนะเดี๋ยวก่อนเด้อ นับหัวก่อนนะ นับหัวก่อนเด้อ เอาบนเวทีก่อนเด้อ นับบนเวทีก่อนนะ อ่านับบนเวทีก่อนมีกี่คนแจกเลยแจกเลยมาแจกก่อนบนเวทีก่อนนะคะ เออเดี๋ยว มาแจกเลยเอาบนเวทีก่อนเด้อ เอาที่เขาจับมัดเหรอ วันนี้เป็นวันอะไร วันเด็กอ่า อ่าเดี๋ยวไปรับของรางวัลตรงนู้นลูก ของรางวัลหันหน้าไปทางนู้นผู้ปกครอง เดี๋ยวค่อยๆนะลูกนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องค้น เดี๋ยวก่อนค่อยๆทีละคนลูกค่อยๆทีละคน ทำเสื้อลูกทำเสื้อแปลงนี่ก็จะได้หนาหน้าปะเนี่ย แปลงเหมือน อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะทีละคนนะลูกนะ ทีละคนนะ ของทุ่มจะจัดหนึ่งรอบเด้อไม่ต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนจะจะโต๊ะ อ่าค่อยๆทีละคนลูกทีละคน ขอรถตู้สักสองคันแล้วเอาไปขายชายแดน อ่ะทีละคนลูกทีละคน อ่ะเข้าแถวทีละคนนะลูกนะทีละคนนะ เข้าแถวทีละคนนะคะ เอาเข้าแถวเลยนะลูก ทีละคนนะ อ่า ด้านบนมดลุ่มต่อ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวก่อน ของรางวัลยังมีอยู่ใช่ไหมบัว อ่ะขึ้นมาขึ้นมาบนเวทีค่อยๆใจเย็นๆทีละคนอ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาเออมันได้เก้าอี้ค่ะเออเออมันได้เก้าอี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวหยุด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 อ่ะเด็กๆเงียบอ่ะเข้าแถวทีละคนลูกยิ้มยิ้ม ตัวลงไปก่อนเดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวจะให้รางวัลพิเศษตัวคนเดียวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอ่ะเด็ก อ่ะเข้าแถวเข้าแถวไปรับรางวัลลูก อ่ะเข้าแถวรับรางวัลเต๊ก็ได้ลูก บัวบัวบัว อ่ะโอเคเอาเข้าแถวมารอ อ่ะลูกอ่ะเข้าแถวเข้าแถวไปเอาลูก อ่ะเข้าแถวไปเอา กติกานะเจ้า ใครเต้นรอบนี้แล้วห้ามมาเต้นแหมนะ ถ้าบ้านเอาผู้ปกครองอะจกแจก อูเลนเนาอูเลนเนาอูเลนน้อยเนี่ยเอาเข้าแถวลูกลงไปเลยรับขนมเลย ลงไปรับขนมนะลูกนะลงไปรับขนมเลยลูกอันนี้เต้นกับเขาไหมเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เต้นเดี๋ยวรอชุดที่สองลูกแป๊บนึง อ่าชุดหมูเด้งฮับก่อนนะ อ่าชุดหมูเด้งรับก่อนเดี๋ยวถ้าพี่เขาเต้นเพลงหนูไม่มีสิทธิ์เต้นนะหนูเต้นอยู่ข้างนอก นะเต้นได้แต่ไม่ได้รางวัลนะอ่ามารับก่อนอ่าไปเต้นอยู่ข้างนอกได้ลูกเนาะเต้นได้ อ่า มีไข่มาได้อย่างเลยมีก็เจ้าขนมก็มาได้อย่างกำได้มีก็ ไม่มีเนาะวันนี้แจกให้หมดแล้วเนาะ เต็มโต๊ะอันโดล่า อ่า อย่าใกล้เด้ออันนี้เดี๋ยวได้จ่ายทุกคนนะ อ่าเสร็จยังอ่ะรับเลย ฮะ ไม่ใช่อันนี้ชุดตะกี้ตั้งลุ่มนะ อันนี้ชุดตั้งลุ่มตะกี้นะ เออ สรุปแล้วจะเต้นบนเวทีหรือเต้นลุ่ม อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตะกี้หมูนี่มันเต้นหมูเด้ง เออเต้นแล้ว มาได้รางวัลแหละ เอออันนี้ยังได้เจ้ะ กำลังขึ้นมาฮับ ไปเอารางวัล อันนี้ชุดฮับรางวัลนะ ไม่ใช่ชุดเต้น ไม่ใช่ อันนี้เต้นตะกี้หมูเด้งแล้ว หมูเด้งจบไปแล้วเด้อตอนนี้หมูเด้งมานับแล้วนะหมูเด้งนะ เดี๋ยวเป่าไข่กระเป๋ามันอ่ะ อ่าอันนี้ชุดหมูเด้งใช่ไหม อ่าชุดหมูเด้งใช่เนาะ ไม่ใช่ก็ที่เต้นอยู่ข้างล่างอ่ะ
ลงมาเลยลงมาเลยครับรับรางวัลหมดเลยลงมาเลยรับรางวัลเลยได้จับรางวัล
อ่ารับรางวัลเลยอ่าพอรับรางวัลเลย
ลงมาเลยลงมาเลย
เดี๋ยวจับนาทีได้หรอ อ่ารับรางวัลไปเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะจับรางวัลใหญ่ละเด้อ อ่ารับรางวัลเสร็จแล้วไปนั่งประจำที่นะเจ้าเดี๋ยวเราจะจับจักรยาน จับจักรยานแล้วนะเจ้ารางวัลสุดท้ายเนาะจับจักรยาน อ่าใครยังมีหมายเลขอยู่ในมือนะเจ้า หมายเลขอยู่ในมือ จักรยานคันนี้จากน้องก้องปอนะเจ้าอ่าขึ้นเลยขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะรางวัลจากน้องปอเนาะคุณพัชระจงกลจันทร หรือเรียกว่าน้องปอนะเจ้า นี่เนาะ ใครเอารถใหญ่มาพ่อ เจ้าของไปอยู่ก็หาน้องปอไปอยู่ก็ ปออยู่ไหม อ่า ฮะ น้องปออยู่กอเจ้าของรถจักรยานอยู่กับเจ้าน้องปอ น้องปออยู่กอ อันนี้จับรางวัลอย่างไรเจ้า จับอย่างรถทีปะ อ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หันหน้ามาทางเพศเจ้าหันหน้ามานะคะ เอาเมิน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 กันเด้อ กระรุกกระรุก อายกมือ เออ ทำทะระแรมทำทำ อ่าเหมือนเหมือนนะเจ้ารางวัลจะเอาไปบ้านไหนนะคะ อ่า โอ้ บอกไปไหนนะเจ้าเด้อขอไว้บ้านน้ำล้อมกันเนอกปีนี้นะเจ้า ได้แก่ ขึ้นท้ายด้วยห้าอ่าใครมีเบอร์ห้าล่นก่อน เบอร์ห้านะคะเบอร์ห้ายกมือขึ้นอ่ะเบอร์ห้ายกมือขึ้น ขึ้นท้ายด้วยเลขห้าอ่า แต่นำหน้าด้วยเด็กหญิง อ่าขึ้นต้นด้วยห้า นำหน้าด้วยเด็กหญิง อ่าใครขึ้นต้นด้วยเลขห้านำหน้าด้วยเลขหญิงยกมือขึ้น ขึ้นต้นด้วยห้า นำหน้าด้วยเด็กหญิง หมายเลขห้าสิบสาม นามสกุลพุทธวงศ์ น้องนางช้องนาง น้องช่องนางอยู่กับเจ้า ช้องนางคนที่หนึ่ง หมายเลขห้าสิบสาม เด็กหญิงสุจิตราสุพิตากับพุทธวงศ์คู่แฟนหรือเปล่า อ่า อยู่ไหม ห้าสามครั้งที่หนึ่ง ห้าสามครั้งที่สอง ห้าสามครั้งที่สามจับอ่าจับไป อ่าไม่ว่ากัน อ่า บ้านไหนใครได้ไปจ้ะ จะได้จะได้มันกับบ้านน้ำล้อมเนาะ อ่าขึ้นต้นด้วย เด็กหญิง เด็กหญิงนะคะ นำหน้าด้วยเลขเจ็ด เจ็ดสิบห้าน้องคิม น้องคิมลูกใครเอ่ย อ่าขึ้นบนเวทีลูกขึ้นบนเวทีสัมภาษณ์หน่อย ลูกแฟนไหมเนาะ อ๋อ อ่า แนะนำตัวก่อนลูกอ่ะ
เด็กหญิงธัญญา พุทธสารค่ะ บ้านน้ำล้อมค่ะ โรงเรียนอนุบาลเกาะคาน้ำตาลอนุเคราะห์ ชื่อย่าหนิงค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะไปรับที่ผู้ใหญ่ลูก อ่าขี่รถทีมเป็นก็ลูกเอาเป็นเนาะอ่าโอเค อ่าโอเค จักรยานหมดแล้วเหลือยังแฮมเจ้า เหลือยังแฮม ฮะ